สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ สาวเมืองสิงห์พามาตามติดชีวิตนกนะคะ ดูนะคะ เขาอยู่กันเป็นกลุ่มเลย ต้นนี้จะเป็นกลุ่มของนกกระยางนะคะ นกกระยางสีขาวนะคะ ที่เห็นเป็นสีขาวๆนั่นคือนกทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยเขาเริ่มบินวนกลับเข้ามา ประจำที่ของตัวเอง ตามติดชีวิตนกกัน แล้วเดี๋ยว ครั้งต่อไปสาวเมืองสิงห์จะพาไปดูต้นที่เป็นกลุ่มของนกปากห่างนะคะ อันนี้เป็นกลุ่มของนกกระยาง นกกระยางขาวนะคะ ที่เห็นสีขาวๆนั่นคือนกทั้งนั้นเลยนะคะ นับจำนวนไม่ได้นะคะ เพราะว่าเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเขา กว่าจะเขาจะมาเกาะหมดนี่ก็คือประมาณทุ่มหนึ่งอะ ถึงจะมารวมตัวกันได้หมด ต้นไม้ที่เห็นสีเขียวๆนั่นก็จะเปลี่ยนไปเลย จะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะคะ ยามเย็นๆมาฟังเสียงนกเสียงกากันเนาะ ตามติดชีวิตนกนะคะ มีทุกนกเลยนะ ตอนเย็นมาเนี่ยนะคะ มีทุกนกเลย นี่กลับเข้ามาอีกกลุ่มหนึ่งแล้ว
ไม่ออกหาพ่อเหรอ ฮะ
กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของนกกระยางนะคะ กระยางขาว หรือกระยางนานะคะ ค่อยๆบินกลับมาเกาะกัน ประจำที่ใครที่มันนะเห็นเริ่มเห็นขาวขึ้นแล้วเห็นไหมคะ ขาวขึ้นเรื่อยๆนะคะ กลุ่มไหนอิ่มแล้วเขาก็จะกลับเข้ามาก่อนนะคะ เริ่มกลับเข้ามากันเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเกาะประจำที่ของตัวเองนะคะ